เมื่อติดตั้งตัว OS GEO 4WS แล้วนะคะ ก็คือติดตั้งในขั้นตอนการติดตั้งก็คือเมื่อเลือก GDAL แล้วก็สามารถ next next ไปกด accept ยอมรับไป จนกระทั่ง finish หลังจากนั้นก็ให้ไปดูที่ตัว Drive C จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อ OSGeo 4W 64 ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าจะมีพวก library โดยเฉพาะใน bin ก็จะมีพวก GDAL GDAL ตรงนี้พวก GDAL ทั้งหลายตรงนี้ก็จะเป็น library ที่ต้องนำไปใช้ในการ ตั้งแต่อ่านข้อมูลรวมถึงทำงานเชิงพื้นที่ตรงนี้ หลังจากนั้น เมื่อ ติดตั้งตัว OS GO 4WS แล้ว คราวนี้ก็คือจะมาในส่วนของการ ที่จะสร้างตัวฐานข้อมูลสร้างฐานข้อมูลเมื่อกี้ ก็คือให้เปิดไปที่ ตัว pgadmin เวอร์ชัน 4 นั่นเองตรงนี้ เมื่อเปิดแล้วหน้าต่างนี้ก็จะถาม password ก็ให้ป้อนว่า Postgres หลังจากนั้นให้คลิกที่เซิร์ฟเวอร์ คลิกที่ Postgres เวอร์ชัน11 ในที่นี้ก็คือถ้ายังไม่ได้สร้างก็คลิกขวาเลือก Create Database แล้วก็พิมพ์คำว่า QUAKE แล้วก็คลิกปุ่ม Save คลิกปุ่ม Save ไป หลังจากนั้นก็จะมีเปิดดู Quake มาดูที่Quake เสร็จมาที่ Schema มาดูที่ Table ก็จะพบว่าตัว Table หรือตารางฐานข้อมูลก็ยังไม่มีเป็นฐานข้อมูลเปล่าๆ หลังจากนั้นวิธีการที่จะสร้าง ก็จะต้อง ไปสร้างโดยกำหนดตัวรายละเอียดใน setting.py ก็จะต้องเปิดตัว Visual Studio ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เปิด setting.py หลังจากนั้น สิ่งที่ ต้องดำเนินการก็คือเราจะต้อง ทำการ กำหนดพวก path ของตัว GDAL หรือ OSGeo 4W ตรงนี้ ก็คือให้สามารถ Copy ตรงนี้ ไฟล์ตรงนี้ Copy โค้ดตรงนี้ไปวาง ณตำแหน่งตรงก่อนฟอร์มก็คือ ตรงนี้ก็คือมีการ import OS แล้วก็เป็นการกำหนดตัว path ที่เกี่ยวข้องค่ะตรงนี้ เพื่อที่จะให้เรียกใช้ GDAL ได้ ถ้าไม่ได้มีการกำหนดตรงนี้เมื่อเรารันโค้ดจะเกิด error ในการฟ้องว่าตัว library GDAL ตรงนี้ไม่มีอยู่ในเครื่อง เพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถรันได้ นอกจากนี้แล้วใน setting ก็จะต้องมีการเพิ่มโค้ดก็คือเพิ่มโค้ด library 2 อันด้วยกันก็คือตัว Django GeoJSON กับ GeoQuake App ตรงนี้เข้าไป ก็ที่ไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้ก็นำไปเพิ่มในส่วนที่ชื่อว่า install app ซึ่งเดิมก็จะมีพวก admin authentication content type session message แล้วก็ static file ก็เพิ่มไปก็คือDjango GeoJSON กับGeoQuake App หลังจากนั้นส่วนที่จะต้องมีการเพิ่มเติมก็คือจะต้องมีการกำหนดตัวพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องตรงนี้พารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับตัวฐานข้อมูล ที่เราลงไปก็คือเราลง PostgreSQL ไป โดยที่เราสร้าง Database ที่ชื่อ Quake Username ของการเข้าใช้งานฐานข้อมูลก็คือ Postgres Password ก็ Postgres Host ก็คือDatabase Host ในที่นี้ก็จะอยู่ในเครื่องที่ลงโปรแกรมก็จะเป็น local host ส่วน port ก็จะเป็นport 5432 ค่ะตรงนี้ก็สามารถ Copy ตรงนี้ไปเปลี่ยน เพราะว่าให้ไปหาที่ตัว Database โค้ดที่เป็นส่วนที่เป็น Database ก็ไล่ลงมา Database ก็จะพบว่า Database เดิมก็จะเป็นตัว SQLite แต่ในที่นี้เราจะใช้ตัว Postgres เพราะฉะนั้นก็จะตั้งแต่ Engine ตรงนี้ก็วางเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นบอกว่าตัวสิ่งที่เราจะใช้ก็คือPostgreSQL แล้วก็กำหนดค่า config ค่าฐานข้อมูล ที่จะเป็นตัว username password ในการเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้ หลังจากนั้นจะต้องทำการเพิ่มโค้ดล่างบล็อกของฐานข้อมูลตรงนี้ลงไปเพื่อที่จะ ทำให้ตัวโค้ดตรงนี้ทำงานได้ รวมไปถึงบรรทัดสุดท้ายก็จะต้องเพิ่มตัว path ข้อมูลก็คือเพิ่มพวกการกำหนด path ข้อมูลตรงนี้ก็คือให้ยึดตามตัวระบบปฏิบัติการตรงนี้ก็คือใช้ base directory ที่เป็น static ก็คือเป็น path ที่เป็นลักษณะที่เป็นคงที่ หลังจากนั้นให้คลิก save save หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องดำเนินการต่อก็คือจะต้องทำการสร้างตัว table ที่อยู่ในตัวฐานข้อมูล Quake ซึ่งยังไม่มีตอนนี้ โดยที่เราสามารถจัดการได้ที่ตัวไฟล์ที่ชื่อ model.py ก็คือเปิด model.py ในตัวโมเดลที่สร้างก็จะสร้างขึ้นที่ตัวโมเดลตรงนี้ก็คือสามารถ create model โดยที่สามารถ copy โค้ดตรงนี้ ในที่นี้ก็จะสร้างตัว table จะสร้าง table ที่ชื่อว่า Quake ตรงนี้ โดยที่จะมี attribute หรือ column ก็คือมี date มี latitude มี longitude type depth magnitude type แล้วก็ ID ซึ่งก็อันนี้เป็นตัวแปรที่ใช้ในการสร้างตัว field ก็จะมีการกำหนดว่า field แต่ละประเภทเป็นแบบ character หรือแล้วก็มีขนาดความยาวเท่าไหร่ รวมไปถึงถ้าเป็นfloating ก็คือ float field ตรงนี้ก็เป็นพวกเลขทศนิยมก็สามารถกำหนดได้ตรงนี้ในที่นี้ หลังจากนั้นก็ให้คลิก save คลิก save หลังจากตรงนี้ก็ให้เปิดตัว Terminal ขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ก่อนที่เราจะรันโปรแกรมก่อนเสมอ ก็คือจะต้องมีการ activate directory ที่เป็น virtual directory ตรงนี้ virtual เพื่อที่จะทำงานได้ หลังจากนั้นก็จะต้องใช้คำสั่ง python ตรงนี้ python dot backslash manage.py แล้วก็ make migration เพื่อที่จะเป็นการจัดการตัวฐานข้อมูลรันโปรแกรมตรงนี้เพื่อที่จะสร้างฐานข้อมูลนั่นเอง อันนี้ เนื่องจาก เมื่อกี้บางครั้งการ copy code ไปบางครั้งทำให้เครื่องหมายที่ชอบมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเครื่องหมาย single quote กับ double quote ถ้า copy ไป copy ไปแล้ว มันจะเป็นตัวฟอนต์ภาษาไทย ฟอนต์ไทย เพราะฉะนั้นก็จะต้องแก้ไขตัว static ตรงนี้ แล้วก็ลองใช้คำสั่งใหม่ python .\manage.py แล้วก็ make migration ก็จะขึ้นว่า no change detect หลังจากนั้นจะมีอีกหนึ่งคำสั่งก็คือ python manage py migrate เป็นการ migrate ฐานข้อมูล เพื่อที่จะ สร้างตัว field ไว้ใน table ที่เรากำหนดนั่นเองตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อรันโค้ดแล้วก็จะบอกว่า ตรงนี้มีการ สร้างมีการ จัดการฐานข้อมูล คราวนี้ให้กลับไปดูที่ pgadmin ค่ะ ตรงนี้ให้ไปที่ table แล้วก็คลิกขวาเลือก request ก็จะพบว่าเมื่อคลิกตรงนี้ก็จะมี table ทั้งหมด 11 table ตรงนี้ ซึ่ง table ที่เราสร้างขึ้น อันนี้จะเป็นพวกการกำหนดพวก user group permission security ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ค่อยไปดู ก็สิ่งที่เราต้องสนใจก็คือสิ่งที่ table ที่เราสร้างขึ้นก็คือชื่อ Quake แต่ข้างหน้าจะใช้ตัวชื่อแอปก็คือ GeoQuake App ตามด้วย underscore quake โดยที่ ให้คลิกขวาเลือกตัวที่เป็น สคริปต์ก็ได้แล้วเลือกเป็น select script ตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะมีเมื่อเราเลือกเครื่องมือก็จะใช้ เครื่องมือนี้ตัว pgadmin ก็ จะมีความใกล้เคียงกับตัว php myadmin ถ้าใครเคยใช้นะคะตรงนี้ โดยที่จะมีชุดคำสั่งselect อันนี้ก็จะเป็นภาษา SQL ที่จะเอาไว้ใช้ในการเรียกดูข้อมูลใน table นี้ก็ select ตามด้วย ชื่อตัว คอลัมน์หรือ attribute ตรงนี้จากตารางไหนก็คือตาราง geoquake app underscore quake หลังจากนั้นให้ลองรันดู ในที่นี้เนื่องจากเรายังไม่ได้ทำการบันทึกข้อมูลหรือว่านำเข้าข้อมูลจากพวกไฟล์ CSV ยังไม่ทำ data preparation เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรคะ ตารางเปล่าๆตรงนี้จะได้ตารางเปล่านั่นเอง ก็จะจบในส่วนนี้ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเพิ่มโค้ดที่เป็น admin.py ค่ะ